สวัสดีครับพี่น้องป้องปายหมดสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งไก่ ไก่น้อยไก่วัยรุ่น เป็นไก่วัยรุ่นรุ่นน้อยครับ รุ่นอายุ สองหรือสามเดือนสี่เดือน กำลังสิเป็นบ่าว รุ่นเล็กๆ เลี้ยงไว้อยู่ตามร่มเงาครับผมปล่อยไว้ เป็นไก่ปล่อย ปล่อยเลี้ยงให้มันหากินเองโดยธรรมชาติ หากินไปเขี่ยไป อยู่ตามร่มตามเงา เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะครับนี่อยู่ลักษณะนี้ล่ะ นายก็นอนอยู่ในนำร่ม นี่เป็นซุมไก่ กด ไก่กดซุมนี่ บัดนี้บัดนี้ มารุ่นนี้เป็นไก่โย รุ่นน้อย รุ่นเล็ก สองสามเดือน รุ่นนี้ประมาณสี่เดือนละมั้งนี่ ไก่เดี๋ยวนี้ก็เลี้ยงยากครับ ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนนี่เลี้ยงยากที่สุด ยุงหลาย ไก่ก็เป็น เจ็บหูเจ็บตา อยากเหงา ช่วงนี้ ยุงหลายคักหลายแน่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ